สวัสดีค่ะ ดูนะคะ ให้ดูวิวสองข้างทางนะคะ เส้นทางจากชัยภูมิ อันนี้เป็นอุทยานแห่งชาติภูแลนคานะคะ เส้นทางจากชัยภูมินะคะ ไปอำเภอหนองบัวแดงนะคะ สองข้างทางยังเขียวขจีไปด้วยต้นไม้นะคะ ตอนนี้อยู่ตรงอุทยานแห่งชาติภูแลนคาอยู่นะคะอุทยานแห่งชาติภูแลนคาตรงนี้นะคะ สองข้างทางยังอุดมสมบูรณ์นะคะ อันนี้คือแหล่งทรัพยากรของจังหวัดชัยภูมินะคะ ที่ยัง อุดมสมบูรณ์นะคะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้ ข้างทางยังเขียวอยู่นะคะ อันนี้คือบรรยากาศ อันนี้เป็นช่วงเที่ยงๆนะคะ ภาพอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ก็ฝากนะคะใครอยากมาเที่ยวชัยภูมินะคะอยากมาดูความอุดมสมบูรณ์ตอนนี้ยัง โอเคอยู่นะคะ อยากเบิ่งความสวยงามมาเด้อพี่น้อง มาเบิ่งความสวยงามข้างทาง ต้นไม้ที่เขียวขจีของจังหวัดชัยภูมิ ตรงอื่นอาจจะหมดไปแล้วนะคะเนาะแต่ว่าตรงณจุดนี้ต้นไม้ก็ยังดูสวยงามนะคะป่ายังเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์เกือบดูนะคะ เกือบ100%นะคะอันนี้เป็นวัดอะไรเพื่อน อันนี้เป็น วัดเป็นผาเกิ้งนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะลงผาเกิ้งณจุดนี้นะคะ เป็นจุดของผาเกิ้งนะคะถึงผาเกิ้งที่ท้ายลงไปเห็นอำเภอหนองบัวแดงนะคะหนองบัวแดงเห็นอยู่ด้านล่างนะคะ วิวข้างทางนี่ ตอนนี้ความหนาย่านก็มีอยู่นะคะ เพราะว่าดินมันสไลด์ลงนะคะค่ะกำลังเฮ็ดทางอยู่ มองไปด้านโน้นก็จะเหมือนอยู่ในหุบเขาแล้วค่ะเหมือนอยู่ในหุบเขานะคะ สวยงามนะคะ สวยงามมากเลยนะคะอันนี้มองผ่านรถนะคะอันนี้คือ ข้างทางที่เขากำลังเฮ็ดนะคะดินที่มันสไลด์ลง ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ อันนี้คือจุดผาเกิ้งนะคะผาเกิ้งจะลงเกิ้งนะคะ ลงเกิ้งจะไปหนองบัวแดงนะคะ เบิ่งความคดเคี้ยวของเส้นทางเลยพี่น้อง <laughs> เส้นทางที่ลงเกิ้งที่จะไปหนองบัวแดงตรงนี้ก็เป็นเส้นทางค่อนข้างน่าย่านอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าหลายโค้ง <laughs> มันหลายร้อยโค้งอะค่ะ ถ้าผู้ใดบ่ชินทางก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ สองข้างทางก็ยังดูเขียวขจีอยู่ ตรงนี้ก็จะเริ่มแล้วค่ะ เริ่ม ทางจะเป็นทางคดเคี้ยวนะคะ เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังนะคะ ใครบ่เคยมาก็เตรียมปวดหัวได้เลยนะคะ อันนี้คือเหมือนหลายร้อยโค้งนะคะเนาะ เป็นโค้งในภาคอีสานบ่คือโค้งภาคเหนือค่ะ <laughs> เบิ่งนะพี่น้องเนาะทางน่าย้านอยู่ ผู้ใดบ่ชินทางก็สิค่อนข้างต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ ทั้งรถสวนไปสวนมา อันนี้เลี้ยวนะคะเลี้ยวนี่เลี้ยวแบบเลยนะคะ ทางระยะโค้งๆนะคะ ทางแคบพร้อมนะพี่น้องนะ แต่ว่าสองข้างทางก็ยังเขียวอยู่หนาบ้านหนาความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ของเทือกเขาภูแลนคานะคะผู้บ่ชินทางกันระวังเอาเด้อขับรถโอ้ต้นบักขามต้นไม้ข้างทางก็ยังหลายอยู่นะคะ เป็นภูเขาสูงที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์หนาเห็ดเนี่ยยังหลายเลยล่ะพี่น้องพี่น้องหนองบัวแดงก็สิมาหาเห็ดแถวนี้ละหาเห็ดหาหน่อไม้เนาะค่ะยังเปิดอิสระเสรีให้พี่น้องเขาได้มาทำมาหากินอยู่ ให้ชมบรรยากาศค่ะ บรรยากาศที่สวยงามเทือกเขายังสูงอยู่เนาะค่ะเหมือนพาเที่ยวเนาะค่ะพาทัวร์พี่น้องพาทัวร์ข้างทางเบิ่งเทือกเขาข้างหน้าเป็นตาย้านอยู่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งรถสวนมาเนาะเราต้องใส่ความระมัดระวังพอสมควรค่ะเส้นทางนี้ก็จะเป็นมีรถบรรทุกอ้อยรถหลายอย่างนะคะ ที่แล่นสวนกันมาแล้วก็จะเป็นเขาอยู่ข้างในอีกลูกนึงนะคะ สูงมากเลยดูความสูงของภูเขานะคะสวัสดีค่ะ พอดีลงเกิ้งมานะคะ มาเจอสองข้างทางนะคะ จะเต็มไปด้วยอันนี้แตงไทยเนาะค่ะ
จ้าแตงไทยจ้า
อันนี้แตงไทยอันนี้เป็น
อันนั้นแตงไอ้เมลอน
คุณแม่ย่างไปพุ่นเลยค่ะ อันนี้จะเป็น
เมลอนสีทองจ้า
เมลอนสีทองหรือตัวขาวแล้วคะ
จ้า แคนตาลูปจ้า
ค่ะ แล้วก็ยังมีแตงโมนะคะ ยังมีแตงโมสองข้างทางจะติดราคาไว้นะคะ เนี่ย ราคาไม่ค่อยแพงเลยนะคะ อาจจะเป็นผลไม้ที่จากชาวบ้านแถวอำเภอหนองบัวแดงนะคะ ปลูกเองนะคะ ขออนุญาตถ่ายยาวไปด้านโน้นนะคะผู้ใดไกลไปไกลมาอย่าลืมเด้อพี่น้องแวะมาซื้อเด้อสินค้าบ้านเฮาอันนาซื้อมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะมาอุดหนุนค่ะ จะมาอุดหนุนแล้วก็มาแวะร้านของ
จ้า
คุณแม่ต้อยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเจ้านุ่นนะจ๊ะเด้อ